สวัสดีครับเพื่อนๆครับอ่ามาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นบลูทูธรถยนต์นะครับบลูทูธในรถยนต์นะครับ เอาไว้ใช้กับเครื่องเสียงรถยนต์รุ่นเก่านะครับ แบบผมนะครับที่ไม่มีอ่าบลูทูธในตัวนะครับ แต่เราก็ยังยังต้องการใช้งานเพื่อดูหนังฟังเพลงในรถยนต์นะครับอ่าปกติปัจจุบันเราใช้มือถือกันดู youtube ฟังเพลงกันเยอะขึ้นนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือเราไม่ค่อยสะดวกในการจะเอาเสียงนะครับ มาเปิดในวิทยุของรถยนต์ของเรานะครับ เราก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เป็นบลูทูธขนาดเล็กนะครับอ่าบลูทูธตัวนี้ก็จะเป็นข้อมีข้อดีก็คือว่าอ่าไม่ต้องจูนคลื่นวิทยุอะไรนะครับ ก็คือเสียบเข้าไปที่ช่องตัว AUX นะครับของรถยนต์เรานะครับ แล้วก็อ่าป้อนไฟเลี้ยงให้กับตัวเครื่องมันนะครับ มันจะมีเป็นตัวแจ็คนะครับอ่าตอนนี้ผมจะใส่ตัวแจ็คเพิ่มเข้าไปนะครับ อันนี้ผมใช้ตัวแจ็คตัวขยายให้มันยาวขึ้นนะครับอ่ามีขายนะครับอ่าเดี๋ยวผมเสียบแจ็คแป๊บหนึ่งนะครับอ่าผมเสียบแจ็คด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งเราก็จะไปเสียบที่ช่อง AUX ตรงนี้นะครับอ่าเสียบแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะเสียบตัวสายไฟเลี้ยงที่ช่อง ยู เอส บี นะครับของรถยนต์เรานะครับ เพื่อป้อนไฟให้กับตัวอุปกรณ์ตัวนี้เห็นไหมครับ ไฟเข้าแล้วนะครับ ทีนี้การใช้งานนะครับอ่าเดี๋ยวเราเปิดวิทยุของเราขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดไปที่ AUX นะครับ เปลี่ยนโหมดไปที่ AUX นะครับ แล้วก็มาอ่ากดเปิดตัวเครื่องนะครับอ่าปุ่มบวกปุ่มลบข้างล่างจะเป็นการเลื่อนเพลงนะครับ ในมือถือนะครับ เรากดตัวกลางค้างไว้นะครับ แล้วก็มันก็จะมีเสียงว่าตัวเครื่องเปิดนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ กดค้างไว้นะครับอ่าเดี๋ยวไม่ได้ยินเดี๋ยวเปิดผมเปิดให้ดังๆนิดนึงนะครับเอาใหม่นะครับ อันนี้ผมปิดก่อนนะครับ กดค้างไว้อ่าไหมครับ อันนี้คือปิดนะครับ กดค้างไว้ปิด กดค้างไว้เปิดนะครับอ่าผมเปิดใหม่นะครับอ่าพอเราเรากดเปิดปุ๊บนะครับ มันก็จะมีเสียงขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้ามีการเชื่อมต่อกับมือถือของเราแล้วนะครับ มันก็จะมีการแจ้งเสียงว่ามีการเชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้มือถือเครื่องนี้นะครับ ในการเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ ผมใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งในการบันทึกวิดีโอนะครับอ่ามือถืออ่าตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับบลูทูธจะชื่อ บี ศูนย์ เก้า นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ บี ศูนย์ เก้า ตอนนี้เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้หลังจากเชื่อมต่อแล้วอ่าเราก็ใช้ประโยชน์มันได้แล้วนะครับ เราก็เปิดอ่าเปิด YouTube เลยนะครับอ่าเปิด YouTube ฟังเพลงได้เลยนะครับ อ่า ดู YouTube ตัวนี้เลยนะครับ
The Honda Civic Tour presents Her.
โอเค เห็นไหมครับ
ฮอนด้าเปิดตัวใหม่
โอเค อันนี้ผมช้านิดนึงนะครับ
เป็นทางการครั้งแรกในโลกวันที่
ดูคลิปอื่นบ้าง
ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮอนด้าเผยแนวทาง
โอเค ดูคลิปนี้บ้างนะครับ
Shopee ห้าห้า Lowest Price Festival มหกรรมลดหลุดโลก ขนสินค้ามาให้ช็อปราคาเริ่มต้นเพียง
โอเค
หนึ่ง บาท แถมยังแจกโค้ดลดเพิ่ม ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท
เห็นไหมครับ อ่า เสียงออกไปที่เครื่องเสียงเราแล้วนะครับ ในช่อง AUX นะครับ
สวัสดีครับณเดชน์นะครับตัว
อ่า เห็นไหมครับ ถ้าเราจะต้องการไปฟังเพลงในแอปพลิเคชัน JOOX เราก็ไปเปิด JOOX นะครับ อ่า เปิด JOOX ฟังเพลงได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็เพลิดเพลินกับ อ่า แอปพลิเคชันต่างๆของเราได้เลยนะครับ ใช้ประโยชน์มือถือนะครับ ต่อเสียงไปที่เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ รุ่นเก่าของเรานะครับ ให้ใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเครื่องใหม่นะครับ อ่า ที่ผมต่อยาวเพราะว่าช่อง ยู เอส บี กับช่อง AUX มันอยู่ใกล้กันนะครับ ผมก็เลยต่อออกมาแบบนี้จะได้สะดวกในการกดเปิดกดเลื่อนนะครับ อ่า ผมเปิดจุกนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ เสียงมาแล้ว ผมเปิดไม่นานนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ
กับคนบางคนแค่เผยในใจ
โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ใช้งานง่ายๆนะครับ อ่า เชื่อมต่อมือถือกับเครื่องเสียงตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ สนใจ อ่า อุปกรณ์ตัวนี้ไปใช้งานก็ทักมาได้นะครับ อ่า ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ